สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER กับ Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกาคิ หนึ่งในชิกิงามิที่มาใน deck Four Guardian เนื่องจากว่าเป็นชิกิงามิที่ค่อนข้างหิวโหยนะครับ ก็เลยมีความสามารถในการที่จะเขมือบเอาทั้งฟอร์ม field แล้วก็โล่ของชิกิงามิศัตรูเพื่อเปลี่ยนมาเป็นพลังให้แก่ตัวเองนั่นเอง ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
ก่อนอื่นต้องขอเตือนก่อนนะครับว่ากาคินั้นเป็นชิกิงามิที่มีรูปแบบการเล่นค่อนข้างยุ่งยากครับ เพราะฉะนั้นก็ดูอาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่สักเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่ยังสนใจหรือว่าเข้ามาเพื่อศึกษาข้อมูลก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปทำความรู้จักกับการ์ดใบแรกของกาคิกันเลยดีกว่าครับ โดยเรานะครับจะเริ่มต้นกันที่การ์ดชิกิงามิของกาคิกันก่อนเลยครับ โดยเมื่อใดก็ตามครับที่เรามีการกดใช้งานการ์ด spell หรือว่าการ์ด combat ของกาคิที่เกี่ยวข้องกับการลบอะไรสักอย่างบน Battlefield ก็จะทำให้กาคิได้รับสถานะ full ซึ่งในขณะที่กาคินั้นอยู่ในสถานะ full ก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นจำนวน สอง หน่วยเป็นระยะเวลา สอง turn ด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Feed โดยการ์ดใบนี้นะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตี หนึ่ง หน่วยให้แก่กาคิในการโจมตีครั้งนั้น นอกจากนี้ยังจะทำการลบโล่ของชิกิงามิศัตรูที่กาคิกำลังจะโจมตี เพื่อทำการเพิ่มโล่ให้แก่กาคิตามจำนวนโล่ที่ทำการลบออกไปก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นกาคิจะได้รับสถานะ full และทำการโจมตีชิกิงามิตัวนั้นต่อในทันทีครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Eat What You Can โดยการ์ดใบนี้จะทำการเพิ่มพลังโจมตีจำนวน หนึ่ง หน่วยให้แก่กาคิในการโจมตีครั้งนั้น นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะเลือกลบ field ของศัตรูได้จำนวน หนึ่ง field ด้วยกัน ซึ่งหลังจากที่เราทำการเลือกลบ field เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กาคิจะได้รับสถานะ full และกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการโจมตีต่อในทันทีครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Eat Your Field โดยความสามารถของการ์ดฟอร์มใบนี้ก็คือ เมื่อใดก็ตามครับ ที่กาคิได้รับสถานะ full ในขณะที่อยู่ในร่างฟอร์มนี้ กาคิที่อยู่ในร่างฟอร์มนี้ก็สามารถที่จะกระโดดขึ้น Combat Zone เพื่อทำการโจมตีได้ โดยไม่ถูกนับรอบ และไม่ต้องใช้ดวงไฟในการโจมตีครั้งนี้ครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Devour โดยความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือ เราสามารถที่จะเลือกลบฟอร์มของชิกิงามิได้จำนวน หนึ่ง ตัวด้วยกัน และสร้างความเสียหายต่ออีกจำนวน สี่ damage หลังจากนั้นจะทำการมอบสถานะ full ให้แก่กาคิครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Satiated โดยความสามารถของการ์ดฟอร์มใบนี้ก็คือ หากกาคิได้รับสถานะ Full จะทำให้กาคินั้นได้รับโล่ Unyielding และโล่ที่จะทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะใช้งานการ์ด spell ล็อกเป้าหมายมาที่กาคิได้นั่นเองครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด Evolve ของกาคิ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังชีวิตอย่างละหนึ่งหน่วยให้แก่กาคิครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะเลือกลบพลังโจมตีและพลังชีวิตที่ถูกเพิ่มอย่างถาวรของชิกิงามิจำนวนหนึ่งตัว เพื่อนำพลังโจมตีและพลังชีวิตที่ลบไปนั้น มาเพิ่มให้แก่กาคินั่นเองครับ การ์ดใบต่อมาเป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า After Taste โดยก่อนที่จะใช้งานการ์ดใบนี้ได้นั้น กาคิจะต้องได้รับสถานะ Full มาแล้วอย่างน้อยจำนวน สาม ครั้ง ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการสุ่มลบการ์ดที่อยู่ในสำรับของเราออกจำนวน สาม ใบด้วยกัน ซึ่งหากการ์ดที่สุ่มลบนั้นเป็นการ์ด combat ก็จะทำการทดพลังโจมตีและโล่อย่างละ สอง หน่วย เอาไว้ใช้ในการโจมตีครั้งถัดไป หากทำการลบการ์ดที่เป็นการ์ดฟอร์ม ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ผู้เล่นจำนวน สี่ หน่วย แต่หากเป็นการ์ดที่นอกเหนือจากที่กล่าวมานี้ ก็จะทำการจั่วการ์ดเพิ่มแทนครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายครับ เป็นการ์ดฟอร์มระดับ SSR ที่มีชื่อว่า Swallow the Sky โดยกาคิที่อยู่ในร่างฟอร์มนี้จะได้รับพลังโจมตี พลังชีวิต และ buff พิเศษแบบสุ่ม ตามจำนวนของการ์ด spell หรือการ์ด combat ที่เกี่ยวข้องกับการลบบางอย่างบน Battlefield ที่ใช้งานมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนเริ่มเกมครับ และนี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดของกาคิครับ ซึ่งโดยหลักๆแล้วกาคิก็จะโดดเด่นเรื่องการลบบางอย่างบน Battlefield ไม่ว่าจะเป็นโล่ field หรือแม้กระทั่งพลังโจมตีและพลังชีวิตที่ถูกเพิ่มอย่างถาวรของชิกิงามิตัวอื่นๆ แต่นอกเหนือจากความสามารถเหล่านี้แล้ว ในแง่ของการเสริมพลัง กาคิก็สามารถทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนการจับคู่ deck นั้น ก็อาจจะจับคู่กับโมโมะ ยามาโวโระ หรือฮิโยริมะก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้หากใครที่ชื่นชอบคลิปไกด์ของกาคิ รวมไปถึงคลิปของชิกิงามิตัวอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game รวมไปถึง Deck Showcase ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับตอนหน้าผมจะมาแนะนำชิกิงามิตัวไหน ก็อย่าลืมติดตามชมกันได้ที่ช่อง MARK BREAKER Gamer แห่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
食べ物持ってるの？